วันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ภูเก็ตค่ะ พรุ่งนี้เราก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่กันที่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็จะกลับไปที่พัทยาประมาณ 2 วันค่ะ ไปทำธุระเกี่ยวกับเอกสารบางอย่างนิดนึงค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะกลับบุรีรัมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเอ่ย แป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง 28 นาทีนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิม มาแต่งหน้าเหมือนเดิมค่ะ ให้พี่ๆได้พูดคุยกัน แล้วก็เม้าท์มอยซอย 8 นะคะ วันนี้พลอยตั้งใจว่าจะไปถ่ายรูปแถวโซนหน้าหาดตรงที่จุดเครื่องบินเขาลง แล้วก็นักท่องเที่ยวจะไปแชะถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็จะมีประชันชิดใกล้ๆกับเครื่องบินอย่างเงี้ยค่ะ ตรงฝั่งนู้นนะคะ ก็เลยมีความตั้งใจว่า เดี๋ยววันนี้เราจะออกไป เพราะวันนี้เราไม่ได้ออกไปไหนเลย วันนี้แบบอยู่แต่ในห้องนะคะ แทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันพักผ่อนค่ะพี่ๆคะ รู้สึกว่าเมื่อยหลาย ออกไปข้างนอกก็เมื่อย <laughs> เล่นน้ำทะเลก็ไม่ไหวแล้ว เล่นทุกวันนะคะ เล่นน้ำทะเลก็บ่ไหวแล้ว เล่นทุกมื้อเอาโลดนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามาพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆไปเห็นบรรยากาศตรงหาดไม้ขาวเหมือนเดิม เมื่อวานน่ะพลอยไปแล้ววันที่ 1 กุมภา พลอยพาพี่ๆไปแล้วพลอยก็ไลฟ์สดให้พี่ๆได้เห็นกันใช่ไหมคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศเหมือนแบบไม่มีอยู่จริงอะ <laughs> มันสวยมากนะคะ แล้วมันไม่วุ่นวายด้วย มันเป็นหาดที่เรารู้สึกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบอยากมาพักผ่อนจริงๆ โดยที่ไม่วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นหาดที่โอเคเลยนะคะ วันนี้ก็จะแต่งง่ายๆค่ะ everyday look เนื่องจากไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็จะไปถ่ายรูปเฉยๆ ทำคอนทงคอนเทนต์นี่แหละค่ะพี่ๆค่ะ พอแต่ได้มีหยังมาโพสต์ <laughs> หนูเข้าไปใน TikTok ใช่ไหม ไปไลฟ์สดวันนั้น อ้าว พี่คนนั้นว่าบ่แม่นแบบคิดว่าเลิกกับแฟนแล้ว <laughs> เขาคิดว่าหนูเลิกกับแฟนแล้ว เพราะว่าหนูไม่ได้โพสต์อะไรเลยใน TikTok ไม่โพสต์ไม่อะไรเลย แล้วก็หายไปเลย อันนี้พลอยไม่ได้ลงโทนเนอร์แผ่นก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็จะเดินไปหน้าหาด วันนี้เราจะไม่ใช้รถนะคะ ปกติเราจะเรียกรถตุ๊กๆ ก็พูดภาษาบ้านเราก็รถซาเล้งแบบเนี้ยค่ะพี่ๆคะ ปกติเราจะเรียกรถแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันเยอะมากที่นี่ ปกตินักท่องเที่ยวก็จะเรียกรถแบบนี้ เพราะว่าเขาจะจอดอยู่ตามชายหาดเยอะมาก แล้วค่าบริการก็ 100 บาท ไม่แพงเลยนะคะ สำหรับพลอยนะ พลอยว่ามันไม่แพง พี่ๆได้เห็นกันนั่นแหละ เมื่อคืนจะเล่าอะไรให้ฟังค่ะ พลอยกล้าพูดเลยนะเพราะตั้งแต่พลอยมานอนอยู่เนี่ย นอนห้องเนี้ย พลอยฝันทุกวันเลยค่ะ แต่ฝันอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> ฝันเห็นเลขกับใครอยู่ฝันนั่นจำบ่ได้นี่แหละโอ๊ย เออ ฝันแล้วจำไม่ได้ว่า ตัวเองฝันอะไรบ้างเพราะว่ามันเยอะนะคะ ก็งงมากเลย รู้แค่ว่าพลอยอะฝันเห็นเลขทะเบียนรถพ่อตัวเองมอเตอร์ไซค์ ก็เลยโอ๊ยพอจิตโทรไปบอกพ่อกับแม่อยู่ลืม แต่เมื่อคืนฝันจนเรารู้สึกว่าเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพออะ มันนอนไม่สนุกมันเป็นยังไงหรอกนะพี่ๆค่ะ ปกติพอจะหลับดีมากเลยนะ แต่ มาเที่ยวรอบนี้ทำไมหลับไม่ค่อยดีเลยหลับไม่สนุกหลับมันหลับแบบ มันหลับไม่ดีไหมมันนอนไม่สบายไหม หรือเป็นเพราะว่าเราติดที่นอนเรามากจนเกินไป หรือเปล่านะพี่ๆอันนี้มาพูดคุยกันเนาะ ลิปเป็นสีนูดแบบนี้นะคะแล้วก็พลอยก็จะใช้เป็นลิปซองตัวนี้ แต่งแบบไหนก็แต่งได้เลยค่ะ ห้องพลอยนะคะหมายเลข2521ซื้อเอาเด้อพี่ๆค่ะฝันทุกมือฝันไม่รู้จะฝันอะไร แต่ฝันแบบไม่รู้เรื่องนะคะ แปลกมาก แต่พลอยฝันทุกวันค่ะ แต่พลอยฝันทุกวันค่ะ2521นะคะ ซื้อเอาค่ะเผื่อจะถูก เสร็จเรียบร้อยนะคะวันนี้เป็น everyday look ไม่ต้องอะไรมากแต่งหน้าแต่งตาบลัชใช้เหมือนเดิมสีนี้เป็นสีที่อ่อนเหมือนเดิมนะคะปัดไปเลยค่ะ ปัดไปเลย <laughs> แม้ขนาดตัวเองตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังนอนไม่เพียงพอนะคะเนี่ยขนาดนอนทั้งวันแล้วนะเนี่ยพี่ๆมันเหนื่อยอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่มันแบบว่าเรานอนไม่เพียงพอเนาะเมื่อคืนแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ๊ย นอนกับบ่หลับนอนไม่เพียงพอ นี่แหละค่ะพี่ๆ เสร็จแล้ว เขียนคิ้วด้วยตัวนี้อันนี้ซื้อมาจาก 7-Eleven ใช้ดีมากค่ะ เขียนได้ไหนก็เขียนไปเลยเด้อพี่ๆ เสร็จนะคะ พลอยมีความรู้สึกว่าพลอยแบบเบื่ออาหาร เบื่อกับคงกับข้าวอะพี่ๆ เออ พลอยมีความรู้สึกนั้นแหม เมื่อเช้าน่ะ ห้องพลอยมันก็เนี่ย มันก็มีมาม่าใช่ไหม แล้วพลอยก็ไม่ออกไปกินข้าวข้างนอกนะ เนื่องจากว่าพลอยเบื่ออาหาร <laughs> อีหลี เรื่องจริงเลยค่ะ เบื่อกับข้าวกับน้ำแหมพี่ๆ ค่ะ มันแบบ มันไม่อยากกินอะไรอย่างนี้นะคะ จักสิกินหยังเนาะ กลับกลายเป็นว่าหิวหมูกระทะบัดนี้ อ้าว หิวหมูกระทะว่าซั่น อยากกินหมูกระทะ ไว้กลับบ้านไปสิไปกินหมูกระทะดอกพี่ๆ ค่ะ มันหิว ทนเอาอีกไม่กี่วันก็ได้กลับบ้านละ อยากกลับบ้านอะ มีความรู้สึกว่าอยากกลับบ้าน คิดถึงที่นอน ที่ที่เรานอน อะไรหลายๆ อย่าง อ่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เติมสีปากนิดนึงนะคะ จะอ้วกอะ มันผะอืดผะอมเนี่ย เป็นยังไงดอกพี่ๆ คะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ฉีดสเปรย์ล็อกเมคอัพนะคะ เสร็จ พร้อมที่จะออกไปข้างนอกได้ วันนี้ไปถ่ายรูปเฉยๆ นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆ ไปชมบรรยากาศอีกหนึ่งวันที่หาดไม้ขาวเหมือนเดิม แทบจะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ จะสิอยู่ประมาณนี้แหละพี่ๆ ค่ะ น่าจะบ่ได้ไปไหนดอก <laughs> อันนี้เขาถึงว่าเรียกการมาพักผ่อนจริงๆ นะ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่บริเวณที่เราแบบมาอยู่นะคะ โอเค เสร็จ Oh, we need to go now.
Not yet.
โอเค ถามสามีว่าในโทรศัพท์เช็คให้หน่อยว่าซันเซ็ตประมาณกี่โมงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานพลอยก็น่าจะไปช่วงประมาณช่วงนี้แหละค่ะ เมื่อวานไปนั่งเล่นประมาณช่วงนี้เลย แต่ว่าอีกสักหน่อยก็ได้ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง น่าจะไปช่วงประมาณ 5 โมงดีกว่าค่ะพี่ๆ ค่ะ
But I think we can think to go soon because you get better pictures when there is not dark.
เออ โอเค โอเค นี่แหละค่ะพี่ๆ ค่ะ หนึ่งวันกับพลอย พลอยมาทักทายกันประมาณนี้นะคะ ว่าพลอยไปไหนทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ อาจจะบ่ได้หวือหวาหยังมากมาย แต่ก็จะพยายามแบบมาอัปเดตให้พี่ๆ ได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะ ผ่านช่อง PloyJay Story ว่าพลอยไปไหนทำอะไรนะคะ ก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงไปถึงหาดเดี๋ยวพลอยจะถ่ายบรรยากาศให้รับชมกันนะคะ ก็ถ้าพี่ๆ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญกดติดตามไว้ค่ะ จะได้รับการแจ้งเตือนจาก YouTube ทุกครั้งที่หนูโพสต์วิดีโอนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ